สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เข้าป่าที่ไหนนะครับ ก็จะมาเยี่ยมน้องข้าวโพดนะครับ พี่ดาเนี่ยโทรมาบอกผมนะครับว่าน้องข้าวโพดเนี่ยไม่สบายหนักเลยนะ เป็นไข้มาลาเรียนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยคนเนี่ยเป็นไข้มาลาเรียเยอะมากนะครับ ที่หมู่บ้านผมนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยฝนเนี่ยก็ตกนะทุกคนนะ นี่เลยนะครับผม ฝนเนี่ยตกปล่อยๆนะครับ บรรยากาศเนี่ยก็ อากาศดีมากเลยนะครับผม นะ ก็คนเนี่ยเป็นไข้มาลาเรียเนี่ยเยอะมากเลยนะหมู่บ้านผมเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูอาการนะครับ ว่าน้องข้าวโพดเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ ว่าดีขึ้นยังนะครับผม ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ต่อไปนะครับ แล้วก็ไปดูอาการน้องข้าวโพดด้วยนะครับผมไป เนี่ยทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาถึงบ้านพี่จินดาแล้วนะครับ นี่นะ เบอร์อะไรขวาก้อนเยอะว่ะ
我也
เอานั่นแหละ
嗯
เอาโจ๊ก เอาหนุ่มบันดังเท่ดอกมาโย หนุ่มบันดังเท่อังเซดอ่ะ ฮะเป็นไง โอ้ยังตัวร้อนอยู่นะทุกคน เกมมาเลเรียอาซิโลนะ ก็น้องเนี่ยเป็นไข้มาเลเรียหนักเลยนะทุกคน
ไม่โจไอ
จะจ่ออาย อืมเป็นจากยุงนะทุกคนนะ น้องมือที่บอกพี่จินดา
ไอ้ไทยคุยนะ
อืม พี่จินดาเนี่ยก็ไปตัดผมนะครับ ตอนนี้เนี่ยน้องข้าวโพดเนี่ยก็กำลังกิน กินข้าวนะทุกคนกินโจ๊กนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย ที่หมู่บ้านผมเนี่ยคนเป็นมาลาเรียเนี่ยกันเยอะเลยนะครับผม ก็น้องข้าวโพดเนี่ยก็เป็นนะครับ เป็นได้มา หลายวันแล้วนะน้องบอก อุ้ยอ่ะ อุ้ยแล้วนะ ก็ตอนนี้เนี่ยฝนก็ตกนะครับทุกคน ไม่รู้ว่ามันเนี่ยจะหยุดตอนไหนนะครับพี่พี่ เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้อง รอพี่จินดากลับมานะครับ เดี๋ยวระหว่างรอพี่จินดาเนี่ยผมก็จะ ถ่ายอาการน้องนะว้ายเชีย ปวดหัวป่ะอุ้ยใช่ใช่
ไม่ใช่เลย
อืม อ๋ออ๋อเออมามาเอาเซยมาเซยป่ะ มาเซยโอเชีย
เอาเนี่ยเอา เอ่อเลเกอร์นะเลเกอร์
อืม
โอเค
น้องมีนะนะบ้าเซยดอ
เออ
นี่นะทุกคน เดี๋ยวเป็น
นี่ละเมื่อเมื่อเมื่อด่าที่
ฮะ
เมื่อด่าที่เนี่ยอันนั้น
มันมืดหน่อยนะครับพี่ๆเพราะว่า ฝนเนี่ยตกก็ทำให้ฟ้าครึ้มนะถ้าเราเวียนที่จะ
ฮะ
ลิโมเขาแหละ
คนละไง
อ๋อเอาละค่ะนั่นแหละเขาลิโม มันมืดไปหน่อย เฮ้ย เฮ้ย โอเค สว่างแล้วทุกคนเมื่อกี้เนี่ย มันมืดนะครับผมไปเอารีโมทมานะเราต้องกดรีโมทนะเพราะว่ามันเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ
เมื่อด่าที่เนี่ยร่องเวท
ก็เว้นนะบ้านที่เออ อ่าใช่หลังเสร็จแบบ น้องพลเนี่ยต้องกลับไปใส่น้ำทุกคนเพราะว่าน้ำเนี่ยมันน้อยนะครับ แล้วก็ทุกคน ดูฝนเนี่ยยิ่งนานยิ่งตกแรงนะครับพี่พี่ ให้ดูบรรยากาศนะ นี่เลยนะฝนเนี่ยยิ่งนานยิ่งตกแรงนะครับ โอ้ นี่นะฝนเนี่ยยิ่งนานยิ่งตกแรงเลยนะครับบรรยากาศเนี่ยต้องบอกพี่เลยนะว่า ถ้าฝนหยุดเนี่ยสวยมากนะแถวบนเขาเนี่ยจะมีหมอกเนี่ยลงเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน แต่นั่นแหละ นี่นะเดี๋ยวผม จะให้พี่พี เอฟ ซี เนี่ย ชมบรรยากาศตอนฝนตกนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยฝนเนี่ย เริ่มมานะ มันถึงหน้าฝนแล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็กินได้นะทุกคนถ้าเราสามารถ เราสามารถเด็ดไปต้มกินกับน้ำพริกเนี่ยอร่อยมาก เต็มเลยนะครับพี่ๆครับ ก็ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะ พี่ๆท่านใดรู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับพี่ๆนี่เลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกับน้องข้าวโพดเลยดีกว่านะครับ อุ้ยอ่ะ เดี๋ยวน้องมีอะไรน้องโยมนั่นแหละโจนะตาอุ้ยมีอะ
อ๋ออ๋ออันน่ะอ๋อหลอกก็แต่
อ๋อ ก็คือน้องข้าวโพดกินไม่ค่อยลงนะทุกคนเพราะว่าการที่เป็นมาลาเรียเนี่ย แบบมันกินแล้วแบบไม่ค่อยถูกปากนะครับ อังกูเฮีย นันตาเวอังกูเฮีย
ถ้าเวก็
ถ้าตาเวนะพี่จีดีคุย <laughs> อ๋อ ก็คือผมเนี่ยไม่ได้ นานๆที่ผมจะเข้ามาบ้านพี่จินดานะครับทุกคน เอาเอาเออ เอานะเอาซิ แต่ว่าอาการน้องเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะ น้องก็ไปหาหมอเรียบร้อยนะครับ หมอเนี่ยก็ให้ยามา แล้วนะ โอ้ฝนเนี่ยก็ตกหนักมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าพี่จินดากับน้องมอสเนี่ยจะกลับมาตอนไหนนะเพราะว่าพี่จินดาน้องมอสเนี่ยไปตัดผมนะครับพี่พี่
แล้ว
เบะ น้องเบะน้องว่าเหรอแต่น้องกุ้ยอ่ะ
แต่เวก็
อืม ภาษาอังกฤษด้วยนะ ยังมองก็ชื่อน้องใครแล้วกัน
อืม
โอเคครับน้องข้าวโพดเนี่ยก็กินเสร็จแล้วนะ โอ้ หมูเนี่ยเริ่มใหญ่แล้วนะครับพี่พี่ ไม่รู้ว่าน้องมูเซอร์เนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะพี่ๆครับ ฝนก็ตกนะนะ ผมเนี่ยไม่ได้เจอน้องมูเซอร์ประมาณวันสองวันแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าน้องมูเซอร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับพี่ๆ ก็น้องมูเซอร์เนี่ยก็เป็นคนป่านะทุกคน น้องเป้บ่น้องเป้ไหน
อ๋ออ๋อได้ได้
ฮะ น้องเด๋อ
เมื่อก่อนอ่าเมื่อก่อนเยอะ
อ๋อ แล้วเมื่อนั้นเนช่วงเราสวย ไม่ได้กางมุ้งอ่ะ
เมื่อ เมื่อละแต่เออ
จะจ่องเออไหนหลีจะเคยเติมเนี่ย
จะจบว่าเออ จะไม่ต่างเนี่ยอันนั้นแหละ
อ๋อ
อืม
บรรยากาศนี้ก็คือดีมากทุกคน ก็ต้องบอก พี เอฟ ซี เลยนะครับว่าอาการน้องข้าวโพดเนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ในในเกมมาคุยเนี่ยแหละ
อืม เย็นนี่
เย็นเลยอ่ะนั่นรีบจองเฮีย
อืม
นั่นรีบจองเฮีย
ลีแล้วลีเนาะยี่ไอ้อันนั้น
อืมก็คือน้องข้าวโพดเนี่ย ไม่สบายมา สามสี่วันแล้วนะครับทุกคนไม่ได้ไปโรงเรียนมาสามสี่วันแล้วนะ เพราะว่ามาเลมาเลเรียมาเลเรียเนี่ยมันเป็นการแบบ มันจะเป็นช่วงตอนเย็นๆนะทุกคน อาการมันจะขึ้นตอนเย็นๆนะผมก็เคยเป็นอยู่นะมาเลเรียแล้วก็ไข้เลือดออกนะครับ ไว้แล้วนะว่า
มา
ก็โอเคทุกคนนี่นะผมก็อัปเดตอาการให้ พี่ๆ เอฟ ซี เนี่ย ได้ชมกันนะครับว่าน้องข้าวโพดเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะ ก็น้องข้าวโพดเนี่ยเป็นมาสองสามวันแล้วนะครับผมก็เพิ่งรู้เมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็เลย มาอัปเดตอาการให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอ นั่งคุยกับน้องข้าวโพดก่อนนะครับ นั่งคุย เพราะว่านานๆที่ผมจะมานะก็จะรอพี่ดากับน้องน้องมอสเนี่ยกลับมาด้วยนะครับผม โอเค ตอนนี้เนี่ยน้องข้าวโพดเนี่ยก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กินยาไปแล้วนะครับน้องเนี่ยก็เข้าไปนอนพักข้างในบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไม่รบกวนน้องแล้วนะเดี๋ยวจะให้น้องเนี่ยนอนพักผ่อนเยอะๆนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยน้องบอกว่าน้องนั่งเยอะเนี่ยน้องปวดหลังนะครับทุกคน ก็ให้น้องเนี่ยพักผ่อนหน่อยนะครับ ก็โอเคระหว่างรอพี่ดาเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ไปรีวิวคอกหมูให้พี่ๆดูนะครับเพราะว่าหมูเนี่ย มาอยู่ได้หลายอาทิตย์แล้วนะครับหมูเนี่ย กินเยอะมากนะทุกคนก็จะไปดูว่าโตขนาดไหนแล้วนะครับผมไป ทุกคนครับเมื่อกี้เนี่ย ผมเจองูเนี่ย มันเลื้อยเข้าไปข้างในนู้นนะ เมื่อกี้นะผมถ่ายพี่ดูไม่ทันนะครับผม ตัวขนาดนี้นะไม่รู้ว่าเป็นงูอะไรนะเป็นสีน้ำตาลนะครับ โอ้โห เมื่อกี้นะผมก็เอาไม้เขี่ยนะแต่มัน น่าจะเข้าไปข้างในนู้นแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยปล่อยมันดีกว่าเราไม่ยุ่งดีกว่านะครับ ไป โอ้โหเมื่อกี้ผมตกใจมากเลยนะครับ ฝนเนี่ยก็หยุดพอดีแล้วนะครับทุกคน อื้อหือ นี่นะทุกคน หมูเนี่ย ใหญ่มาก เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ น่าทำหมูหันมากเลย <laughs> หยอกหยอกนะครับทุกคน เป็นไง กินข้าวกันยังไอหมู มาแรกๆเนี่ยตัวเล็กมากเลยนะครับ ก็นี่นะ มีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนะครับพี่ๆครับ อืม มาอยู่ได้ประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้วนะ ก็ มาแรกๆเนี่ยตัวเล็กมากเลยนะครับ นี่นะ ก็ พี่ตั๊กเนี่ยทำอาหารให้กับ กล้วยนะทุกคน เป็นต้นกล้วยนะครับ อืม ฝนก็จะตกพอดีเลยนะ เดี๋ยว ไม่รู้ว่า อันนี้เนี่ยใครทำอะไรนะครับ น่าจะสร้างกระต๊อบนะครับพี่ๆ อืม แข็งมาก น่าจะทำกระต๊อบอยู่นะครับผม พี่ดาเนี่ยก็ยังไม่กลับมาเลยนะ น่าจะเข้าไปตัดผมใน เมืองนะครับทุกคน เพราะว่าที่นี่เนี่ยอยู่ไกลจากร้านตัดผมมาก ฝนเนี่ยก็ เริ่มตกอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าฝนเนี่ยจะหยุดตกตอนไหนนะครับผม ไปเดี๋ยวเราเข้าร่มกันเลยดีกว่า ไป เดี๋ยวถ้าฝนหยุดตกผมก็ต้อง เดินทางกลับบ้านแล้วนะ โหเมื่อกี้น่าตกใจมากนะงูตรงนั้นเนี่ย ก็โอเคครับพี่ๆครับก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ นั่งรอพี่ดากับ น้องมอสเนี่ยกลับมานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็มาอัปเดตอาการให้พี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยดูน้องข้าวโพดนะครับ โอเค ถ้าพี่ท่านใดนะครับชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้คลิปต่อไปนะครับเมื่อกี้นะผมแอบดูน้องข้าวโพดนะน้องข้าวโพดเนี่ยนอนแล้วนะครับ ก็ได้กางมุงกางมุงให้เรียบร้อยนะครับ ฝนตกแบบนี้เนี่ย ยุงเนี่ยเยอะมากเลยทุกคน อย่างเช่นพวกยุงลายเนี่ยเยอะมากนะครับผมก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม